ไลฟ์นู้นไงที่เคยถามเพลงไลฟ์เดียวกับเรื่องกล่องโอ้ยหนูจำไม่ได้สมองสั้นทุกคน มันนานไปยานอะไรวะมันนานไป หนูคุยกับทุกคนอยู่หนูยังอยากคุยกับทุกคนอยู่อ่ะ คุยจดเรื่องที่จะคุยไม่ได้จดมาแล้ว แม่ง อะไรคืออะไรวะ จบพี่อะไร โอ้ยอย่าบูลลี่ จำสั้นเท่ากับสมอง ทุกคนอย่าบูลลี่ได้ปะ อะไรวะหนูไม่เข้าใจอ่ะหนูคุยไม่รู้เรื่องอ่ะหนูขอโทษทุกคนอย่าทุกคนติได้แต่อย่าแรงคือด่าได้แต่อย่าแรงนะแบบว่าด่าว่าแบบไอเด็กนี่ไม่พูดไม่รู้เรื่องเลยแบบพูดอะไรก็ไม่รู้แบบเรียงเรื่องก็ไม่รู้เรื่องคุยด้วยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยทุกคนก็ด่าได้แต่ว่าอย่าแรงมากนะคะมันก็สะเทือนใจนิดหน่อย รู้ไหม สมองสั้น ความจำสั้นความจำสั้น